กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมสัน.บางคลานเช่นเคยนะครับ วันนี้เอา พระสวยๆมาให้ชมกันนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิม2เล่ม แตกต่างนะครับ แตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะบอกว่าแตกต่างกันตรงไหน นะครับ แตกต่างกันตรงไหน นะครับ เพราะว่าช่างทำมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีรู้สึกจะ3คนประมาณนี้นะครับ แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยว มาชมหลวงพ่อเดิมก่อนนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม24นะ2470เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ เลี่ยมเดิมนะครับเนี่ยได้มาแบบนี้นะครับ นะจริงก็ได้มา สักพักครับ แต่ว่าไม่มีเวลาทำคลิป นะไม่มีเวลาทำคลิป นะครับนะสวยเดิมนะครับ นี่ นะครับได้มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เนื้อหา นะครับรอยปิ้น ขอบนะครับ นี่ ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม นี่ครับห่วงเชื่อม ต้องบอกก่อนนะครับ ก็ขอคนพร้อมปิดและดูเป็นนะครับผมต้องวงเล็บว่าคนดูเป็น เพราะว่าเดี๋ยวนี้พระค่อนข้างที่แบบ นะครับ ตั้งแต่เหรียญ นะครับเลื่อนธรรมนัสศักดิ์นะครับ ออกมาเนี่ย ทำให้พระขายยากขึ้นมาก นะครับ นะนี่แต่ก็ยังไม่จบนะเพราะว่าใคร เก๊แท้นะยังไม่จบ เอาคนดูชอบดูใช่ก็พอนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ นี่เคยเปิดอยู่ นะครับ มีมาต่ออยู่ประมาณ 9,000 นะครับ ต่ออยู่ 9,000 นะครับ ผมเปิด 18,000 20,000 นะครับนะ วันนี้เอา10,000เดียวนะครับ วันนี้เอา10,000เดียวนะ ใครพร้อมปิดนะครับ ทักมา เอา10,000เดียวนะครับ พร้อมเลี่ยมทอง เอา10,000เดียวนะครับ เหรียญสวยนะครับ พร้อมคนพร้อมปิดนะครับ เอา10,000เดียว นะครับ ขอคนพร้อมปิด นี่ เดี๋ยว ทักมานะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูอีกทีนะครับ นี่เอา10,000เดียวนะครับ ห้ามต่อนะครับ ไม่ลดให้นะครับ นี่ครับ นี่ เอา10,000เดียวราคาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวมีมีดมาแบ่งอีก2เล่ม ผมมีมีดมาแบ่งให้อีก2เล่ม นะครับ หลวงพ่อเงินอีก1องค์ ราคาแบ่งปันจริงๆนะครับ ช่วงนี้มันค่อนข้างเงียบ เอาขอคนพร้อมปิด ขอคนพร้อมปิดนะครับ นี่ เหรียญสวยนะครับผมบอกเลยว่าสวยจริง นะครับ นี่โอเคนะครับใครชื่นชอบทักแอดไลน์เข้ามานะครับโอเค เดี๋ยวมาดูมีดนะครับผมจะให้ดูว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับนี่ครับ ผมให้ดูนะครับแต่ผมจำ ช่างไม่ได้นะคะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับดูแหน เนี่ยคนละเชิงช่างนะครับ นี่นะครับ คนละเชิงช่าง นะครับ มีช่างฉิมช่างอะไรช่างหนึ่ง นะครับผมจำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยนะครับแต่เงินแท้เหมือนกัน เงินแท้เหมือนกันนะครับนี่ คนละเชิงช่างนะครับแหนเหนือนะครับ นี่คนละเชิงช่าง นะครับงาเก่าเหมือนกันนะครับ นี่แตกนี่ครับ นี่ ให้ดูนะครับ แท้ทั้งคู่ครับ นี่ราคาแบ่งปันจริงๆนะครับนะ ราคาแบ่งปันนะครับนะใครอยากได้นะครับ แอดไลน์ทักทายเข้ามา นี่ก็ราคาแบ่งปันนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดู เล่มนี้ติดรางวัลที่1นี่ติดรางวัลที่1งานวิ่งไฟนะครับ นี่งานวิ่งไฟนะครับ นี่ นะครับ สวย นะครับเดิมๆนะครับ นี่ หาเก่านะครับ ดูครับเชิงช่างผิดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวจะบอกว่าผิดที่ ใบมีดแล้วก็ ผิดด้วยรอยตอกตัวยันพวกนี้นะครับนะครับเป็นว่าอักขระอะไรพวกนี้นะครับนะ มันผิดกันนะครับเดี๋ยว จะให้ดูนะครับหนึ่งเล่มนะครับเดี๋ยวเล่มที่2โอ้นี่ใช้งานหนักหนาดูครับดูงาครับ นี่โอ้โหแตกลั่นนะครับ ดูง่ายครับนี่ โอ้โหสวยมาก นะครับ สวยมากนะครับนี่ นะครับ การตอกก็ผิดกันนะครับ มีตอกลึกตอกเบานะครับ แล้วก็ใบมีด ใบมีดนี่เดี๋ยวผมให้เทียบให้ดูนะครับ อีกช่างหนึ่งเนี่ยใบมีดจะ แหลมนะครับเปรียวอันนี้ใบมีดจะใหญ่กว่านิดนึง นี่จะใหญ่เล่มนี้จะใหญ่กว่าและการตอกจะคมกว่านะครับ คมกว่านะครับ นะฝีมือการตอกจะผิดกันนะครับอันนี้จะออกเรียว เรียวเรียวนะครับอันนี้จะ ด้านนี้ใบมีดนี่จะบานออกนะครับ แล้วก็ตัวตอกตัวนี้จะลึกกว่ากันนะครับเนี่ย นะครับ เชิงช่างการทำแหน่ก็ผิดกัน นะครับเชิงช่างผิดกันนะครับ นี่ แต่อยู่ในยุคเดียวกันนะครับดูจากใบมีด นะครับดูจากใบมีด นะครับนี่ ใครชอบเล่มไหนทักทายเข้ามานะครับนะเดี๋ยวผมเล่มนี้ผมให้ดูแล้วนะเล่มนี้ติดงานที่หนึ่งวิ่งงานวิ่งไฟอันนี้ผมเพิ่งได้มาเล่มนี้เพิ่งได้มานะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ดูครับ คมนะครับนี่ นะครับนี่ การนี่ครับ การตอกนี่ครับดูครับ นี่การตอก คมๆนะครับนี่ ดูครับ งาแตกลั่นแล้วครับนะ งาแตกลั่นแล้วครับนะ เก่าจริงครับ เก่าจริงนะครับดูให้ชอบให้ใช่ อย่างที่ผมบอกนะครับขอคนพร้อมปิดนะครับขอคนพร้อมปิด นะครับราคาแบ่งปันนะครับ นี่ครับราคาแบ่งปันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะบอกราคาให้นะครับ จะบอกราคาให้นะครับ นี่ครับนี่ราคาแบ่งปันจริงๆนะครับ นี่ เล่มนี้ นี่เล่มนี้นะเล่มนี้นะผมเอา 12,000นี่พร้อมปิดนะขอคนพร้อมปิดนะครับ 12,000นี่เล่มนี้นะ 12,000นะครับ นะ 12,000นะครับ นะครับ นี่ เล่มนี้ก็ 12,000เท่ากันราคาเท่ากันนะครับ 12,000นะครับ 12,000นะครับแบบราคาแบ่งปันนะครับผมว่าไปซื้อที่ไหนคงไม่ได้แล้วนะ ราคานี้นะคงไม่ได้แล้ว นะครับคงไม่ได้นะ 12,000เท่ากันนะครับนี่ คนละเชิงช่างนะครับ คนละเชิงช่างนะครับ นี่ ราคาแบ่งปันจริงๆนะครับบอกเลย อ่ะเดี๋ยวมาหลวงพ่อเงินครับองค์นี้พร้อมเลี่ยมทองเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับพร้อมเลี่ยมทอง นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับเป็นพิมพ์นิยม ผิวเดิมๆนะครับผิวไฟยังอยู่ ผิวไฟยังอยู่นะครับ องค์นี้ ผมเอา 8,000 บาทพร้อมเลี่ยมทองนะไม่มีต่อนะครับห้ามต่อนะครับ พร้อมเลี่ยมทองนะผมเอา 8,000 บาท นะครับราคาแบ่งปันจริงๆนะครับ ก็ ดูจาก พระที่มันเงียบเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับเอามาแบ่งปันนะครับเนี่ย2เล่ม เล่มละ 12,000นะครับ 12,000นะครับองค์นี้ นี่พอเดิมเอา10,000เดียว10,000เดียวอันนี้ 8,000 8,000นะครับหรือใครอยากเหมา ก็มาเหมาเลยนะครับได้เลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ฝากเบอร์ติดต่อกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสัน.บางคลาน 0889595294 นะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาก็ e ee5577 นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ วันนี้ผมสัน.บางคลานไปก่อนครับ สวัสดีครับ